หมอไปยืนถือเลย หมอ
เนี่ยออกเป็น เนี่ยทำแผลได้ง่ายมากเลย
มันทรงได้ไงพี่มันอ่อนก็ดีเหมือนกันนะ มัน
นี่ไง
ได้ไง
เห็นป่ะ
มันอ่อนก็
ควักออกมาได้ เพียบเลย
มันอ่อนมันก็ทรงได้หมดเห็นไหมล่ะ
ใช่ใช่ใช่
มันก็ไปเรื่อย
แต่ช้างโบกหูโบกหางสบายใจ
ไม่ทำ
ไม่ทำ น้ำก็ต่อไอเนี้ย ปั๊มได้เลย โอ้โหเต็มเลยของ
เกิดจากอะไรคะคุณหมอ
เดี๋ยวนะฮะ
แผลนี้เกิดจาก
ต้องถามหมออุทยานครับผม เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมถาม โอ้ยเยี่ยม
มีเหล็กขูดได้คว้านได้
ขูดได้คว้านได้ ใส่นี่ได้
นี่ยืนให้ทำเลย
ยืนให้ทำสบายใจ
ประดิษฐ์ เชียวเลย
ทำทุกวันอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็หาย ไม่นานหรอก
เก่งมากลูกเก่งมากเลยให้พี่ถากับพี่ต่อล้างแผลหน่อยนะ สุดยอดสุดยอดเก่งมากลูกเก่งมาก เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างไม่เจ็บเนาะไม่เจ็บนะลูกเนาะ ไม่เจ็บเลย
กำลังฉีดยา 50 ซีซีนะครับ ตอนนี้ยาบำรุง เข็มแรกยาฆ่าเชื้อ เข็ม2ยาบำรุงเข็ม3ยาแก้ปวดลดอักเสบ เต็ม 50 ซีซี เยี่ยม
โหเก่งมากลูกเก่งมากเก่งมากไม่ต้องดีดหลังไม่ต้องดีดหลัง ไม่ต้องดีดหลัง เข็มสุดท้ายแล้วลูกไม่เอา เก่งมากเลยเร็วเร็ว
ขออีกทีเดียวขออีกเข็มเดียวขออีกทีเดียว นะขออีกทีนะงานที่มันตามเลย
หมอเอาเกลือให้โค้ก
ให้พี่รถไปยังอ่ะ
โค้กเก่งมากโค้กเก่งมากเลย หมอเอาเกลือให้โค้ก กินใหญ่เลยเก็บกินใหญ่เลยอะ ระวังไตพังนะจ๊ะ
อย่าห้ามโป่ง
เดี๋ยวหมอทำโป่งให้ตอนบ่ายๆ
พอแล้วกินแค่นั้นแหละ
พี่หัวกับพี่มดเอาต้นกล้วยมาให้โคก มื้อดึกมื้อดึก มื้อดึก ไม่ดันต้นปาล์มนะลูกไม่ดันนะ กิน วันนี้ไม่กินเป่าหลังเลย
เยอะจัดโอ้ไม่กิน
เขาจะดันต้นปาล์มลูกนะ เดี๋ยวมันหักนะ ไม่ดันไม่ดันลูกค้ำอย่างเดียว โอครับกินอะไรอ่ะ อ๋อกินอ้อยกินอ้อย พี่ไปก่อนนะพี่กลับบ้านก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ พรุ่งนี้มาหาโคกใหม่นะ โอเคไหม เคี้ยวอะไรใบอ้อย พักๆเนี่ย